ความท้าทายของธุรกิจบ้านเดี่ยวก็คือว่าเรามีผู้เล่น developer รายใหญ่ๆ ซึ่งแข็งแกร่งในธุรกิจนี้มาก วันนั้นก็จะเจออะไรที่มีปัญหาเยอะมาก เมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ เราแบ่งขาวดำ สิ่งที่เรา challenge ตัวเอง มันจะกลับไปที่ลูกน้องเราหมด วิธีการทำงานมันคือ pressure กดดัน เพื่อต้องให้โต เพื่อต้องให้ได้ พอเราต้องไปทุกคนจะมีความกดดันความเครียดมาก จนกระทั่งทุกคนในบริษัทรับรู้เหมือนกันหมดว่าบ้านเดี่ยวเราเราเครียดมาก turnover เราสูง เราเปลี่ยนคนบ่อยมาก มันทำให้บรรยากาศการทำงานมันมีแต่ความเครียด เราก็ไม่ได้สุขจริง ๆ แล้วผลงานที่ออกมามันก็ไม่ได้ดีจริง คือมันมันโตขึ้นมันเห็นแนวโน้มขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้โตในจุดที่เราตั้งใจ แลกมากับสิ่งที่เราเสียไปเนี่ยพอวันนี้มองย้อนกลับไปบางทีมันไม่คุ้ม ผมว่า mindset มันคือตัวที่อยู่เบื้องหลัง เบื้องหลังที่คนเราจะแสดงพฤติกรรมอะไรออกมา ทุกคนแสดงพฤติกรรม ทุกคนมีเหตุผลหมด แต่ผมเชื่อว่า mindset คือตัวที่อยู่หลังเหตุผลที่ทำให้คนแสดงพฤติกรรมมา แวบแรกที่รู้สึกก็คือเรามีปัญหาอีกแล้วใช่ไหม เรารู้สึกว่าเรามีปัญหาถึงจัดอบรมเรา เราจะต่อต้านตลอดเวลา เรารู้สึกว่าพวกนี้มันคือ soft side soft side นี่ไม่ได้ช่วย hard side เราทำงานก็จบที่ result อะเราก็ต้องไปที่ result บางครั้งเรามองย้อนกลับไปอดีต เรารู้สึกว่าเอ้ยบางเรื่องเราทำอย่างนั้นไปได้ยังไง เรามองย้อนกลับไปทำไมเราถึงทำอย่างนั้น เรามีลูกน้อง เราอะจะบอกตัวเองว่าเราอยากสอนเขา เราอยากให้เขาเก่ง แต่สิ่งที่เราทำมาตลอด และพูดจาประชดประชันเขา เรารู้สึกว่านั่นแหละคือ way สอนเพราะเราก็หลอกตัวเองตลอดเวลาว่า เราสอน you นะอยากให้ you เก่งนะ ซึ่งจริงเวลามีเวลานั่งคิดจริงๆมันไม่ใช่หรอก มันคือความสะใจของเรา เพราะว่าถ้าเราอยากสอนจริง เรามี way เยอะแยะในการสอน มันไม่จำเป็นต้องด่า อันนี้มันคือสิ่งที่มันไม่ได้คิดในตอนเรียน แต่เวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะคิดเอง มันต้องใช้เวลาฮะ คือบางทีเราก็คิดนะว่าเราทำงานหนักขนาดนี้ทำไม performance มันยังไม่ออกมาทีทำไมเรารู้สึกเราไม่ได้มีความสุขจริง ๆ ความสุขจริงๆ เราอยู่กับ result จริงไหม แล้วมันก็เริ่มรู้สึกว่าเออสิ่งที่เราทำมาบางเรื่องมันผิดจริงๆนะ มันไม่ควรทำจริงๆ เราได้มองดูตัวเอง แล้วบางเรื่องที่เราคิดได้ ผมภูมิใจในตัวเองที่ผมคิดได้อย่างนั้น มันทำให้ผมรู้สึก ผมเป็นคนคนหนึ่งที่ดีขึ้น ดีขึ้นในความรู้สึกผม ผมให้น้องทำงานเยอะขึ้น ผมปล่อยให้เขาไปเที่ยวไปพักผ่อน แล้วผมก็เริ่มจับงานตามงานน้อยลง มาทำเรื่องของคนมากขึ้น ถ้าเป็นความคิดผมมาก่อนว่าผลงานมันต้องแย่ลง ถ้าเราเน้นเรื่องเรื่องของงาน แต่กลับไปนี้ผลงานดีขึ้นมา วันนี้สิ่งที่ผมรู้สึกก็คือว่างานกับคนเนี่ยมันคู่กัน มันหมุนไปด้วยกัน งานทำให้เกิดคน คนก็ทำให้เกิดงาน มันไม่ใช่ด้านใดด้านหนึ่ง จริงๆมันคู่กัน มาเดินคู่ไป แต่มุมมองที่ผมจะได้งาน อาจจะมีเวที่หลากหลายมากขึ้น เราเปลี่ยนจากเราทำให้คนอื่นทำ แล้วเวที่จะทำยังไงให้คนอื่นรู้สึกอยากทำ อันนั้นคือสิ่งที่เปลี่ยนไป วันนี้ทุกคนทำงาน relax ขึ้น relax แต่ทุกคนทำงานหนักนะ หนักแต่บนความ relax มันไม่ได้เครียดเหมือนเมื่อก่อน conflict ที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงานระหว่างฝ่ายในทีมของผมเอง ถามว่ามีอยู่ไหมมี แต่ว่ามันน้อยลง ทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง แค่เริ่มมี awareness เนี่ยผมว่าปัญหามันก็เริ่มลดลง จากที่ผมได้ outward mindset เนี่ยผมรู้สึกมันไม่เกี่ยวกับงาน มันเกี่ยวกับวิธีคิดและมันทำวิธีคิดนั้นทำให้ผมมีความสุข ไม่ว่าเป็นความสุขที่ผมคุยกับครอบครัว คุยกับเพื่อนร่วมงาน คุยกับน้องที่ทำงาน สิ่งที่ผมได้ ผมอยากให้น้องในทีมได้ ได้โดยที่ไม่เกี่ยวกับงานเลย สิ่งนี้มันทำให้ผมได้คุยกับน้องบางคน เวลาผมคุยกับน้องบางคนเนี่ยผมคุยได้ไม่เกิน ห้า นาที มันจะมี context แค่เรื่องงานงาน พอไม่คุยเรื่องงานผมคุยได้คนละเกือบชั่วโมงกว่า แต่คุยบนนี้ผมได้รู้จักเขามากขึ้น แล้วมันมีผลกับงานมากขึ้น มากกว่า context ที่ผมคุยกับเขาเรื่องงาน อันนี้เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าผมควรจะให้น้องผมเรียน outward mindset ถ้าเรามี mindset เรามีวิธีคิดในการทำงานกับคนอื่นได้ ความขัดแย้งมันจะลดลง แต่ไม่ได้บอกมันไม่มีนะ ความขัดแย้งมันมีเสมอ เพราะว่ามันไม่มีใครคิดเหมือนเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีใครที่มีเป้าเหมือนเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเป้าใหญ่ที่เหมือนกันก็จะมีเป้าย่อยที่ต่างกัน แต่ถ้าเราเข้าใจได้มันจะลดลง ครับ